โอเคเรากลับมาที่ของเรานะครับฉะนั้น นะครับเกมวันนี้ไอ้ฝึกซ้อมนี่ไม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 ่ได้เข้มข้นไม่ได้อะไร แค่ recovery แล้วก็เล่นลิงแล้วก็ คุยรายละเอียดนิดหน่อยนะครับแล้วก็ นั้นมันทำอะไรได้ไม่มากนะครับระวังระวังบาดเจ็บ แล้วก็ ไม่มีสมาธิถึงวันพรุ่งนี้นะครับก็มาไม่เอาสมาธิกลับมาให้พรุ่งนี้ได้นะครับ มา มาน้องมาเดี๋ยวมามามา
ไหนไหมไหนนะ ไม่ไม่แน่นไปนะ
มาเช็คความพร้อมของสโมสรเมืองทองนะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับ เสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะฮะ ช่วงเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตรง จะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอล ThaiLeague สัปดาห์ที่ เก้า ณ สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เจอทีมแกร่งอย่างอุทัยธานี เอฟ ซี นะฮะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ก็ตามที แต่ว่าทีมเมืองทองเองก็คุ้นเคยกับทีมนี้พอสมควร อย่างที่แอดเคยบอกไปว่าหลายปีที่ผ่านมาเคยมาเยือนที่นี่นี่แหละครับ ในฟุตบอลรายการโตโยต้าลีกครับ แล้วก็แพ้ทีมอุทัยธานีไปก่อนที่อีกสัก สองสาม สัปดาห์นี่ฮะ กลับไปเล่น เอฟ เอ คัพที่ธันเดอร์โดมสเตเดียม ก็โดนอุทัยธานีนี่แหละครับ บุกไปชนะที่นู่นอีกด้วยเช่นกันล่ะครับนะฮะ ก็เรียกว่าเจอกันล่าสุด สองหนเนี่ย เมืองทองได้ผลการแข่งขันที่ไม่ดีกลับมานะครับ ในส่วนของความพร้อมของทีมเมืองทองของเรานะฮะ ก็ต้องบอกว่าวิลเลียมพอฟกับชองคอสบิลงยังไม่พร้อมสำหรับการกลับเข้ามาสู่ทีม ถึงแม้ว่าพอฟจะหายเจ็บแล้วก็กลับมาฟื้นฟูสภาพร่างกายแล้วก็ตามทีนะฮะ แต่ก็ยังไม่พร้อมสำหรับเกมนี้นะครับ แต่ก็มีข้อดีนะครับ ในทริปนี้เราได้เทเจริญศักดิ์ที่หายจากอาการป่วยกลับเข้าสู่ทีมได้ทันเวลานะครับ แล้วก็สเตฟานเชโปวิชนะครับ หลังจากที่หัวแตกจากเกมล่าสุดแผลก็เริ่มดีขึ้น แล้วก็น่าจะพร้อมสำหรับเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะฮะ ต้องบอกว่าสโมสรอุทัยธานี เอฟ ซี หลังจากเปลี่ยนในเรื่องของตัวกุนซือผลงานดีขึ้นเป็นเงาตามตัวเลยละครับ ตอนนี้อันดับตารางก็อยู่ใกล้ๆกับสโมสรเมืองทองนี่แหละครับ ลงสนามมาทั้งหมด แปด นัด ก็เก็บชัยชนะได้ สาม นัดเท่ากับทีมเมืองทองนี่แหละครับ และเกมที่พวกเขาเก็บชัยชนะได้นั้น ก็เป็นการเจอบิ๊กทีมด้วยนะฮะ ก็คือชนะราชบุรี แล้วก็บุกไปชนะชลบุรี เอฟ ซี แล้วก็ล่าสุดนะครับ บุกไปชนะทีม พี ที ประจวบ ถึงสามอ่าวสเตเดียมมาได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงของความมั่นอกมั่นใจทีเดียวเลยล่ะครับสำหรับทีมเจ้าถิ่นนะฮะ
มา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  เสร็จแล้วออกตัวนิดเดียวเสร็จแล้วออกตัว เอาไปซ้าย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 up มาออกตัวมา ทีมชาติเยอะ เปลี่ยนด้าน up ปัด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  up แล้วออกตัว โอเค last two โอเค backward turn up มา last one up one ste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 p up มา โอเคเสร็จแล้วดื่มน้ำเลย
แต่อาร์ตก็เชื่อนะครับว่าทางสตาฟโค้ชทีมงานของทีมเมืองทองก็รู้โจทย์นี้ดีนะฮะแล้วก็เตรียมวิธีการในการรับมือทีมเจ้าถิ่นอยู่แล้วละครับในวันพรุ่งนี้ก็ฝากถึงแฟนคลับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะท่านไหนสะดวกเรียนเชิญมาให้กำลังใจกันด้วยนะครับณสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีเตะดึกสักนิดหนึ่งนะครับสองทุ่มตรงนะฮะแต่ว่าแอดก็เชื่อว่านักเตะกิเลนผยองก็ต้องการกำลังใจจากแฟนคลับเมืองทองของเราอยู่ดีแหละครับอ้อที่สำคัญพรุ่งนี้นะฮะมีรถโมบายของสโมสรเมืองทองของเรามาจำหน่ายชุดแข่งขันคอลเลคชันใหม่ทั้งเสื้อเหย้าเสื้อเยือนนะครับ ก็สามารถมาจับจองเป็นเจ้าของกันได้สำหรับแฟนคลับเมืองทองที่อยู่ในย่านจังหวัดอุทัยธานีนะฮะไม่มีโอกาสได้ไปซื้อที่กรุงเทพนะฮะวันพรุ่งนี้เรานำรถโมบายมาจำหน่ายถึงที่เลยละครับ
พี่โดพี่โดให้สเตฟานเลยพี่โดครับ ให้คนที่สิบคน ให้ให้ให้บอลพี่เจหน่อย ไม่มีใครเลยคุย ต่อไปพี่ให้ทิกทิกทิกนิดนึง ช่วยเพื่อนหน่อยครับในการช่วยเพื่อนขอบอล